กลับแล้วเราได้ป้อมเราได้ป้อมได้คนด้วยได้คนได้คนได้คนได้สองได้สองสวยครับ เอ้ยแมวแมวสับโอ้ยฟิกฟิกเราฟิกเราฟิกหนี step หนึ่งสวยตามต่อตามต่อฟิกไปยิงฟิกไปยิงสวยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับ ROV ใน part ที่ 7 นะครับวันนี้เราก็เสริมทีมนะครับโดยเราเล่นกัน 3 คนนะกด 3 คนวันนี้ผมก็จะเล่นเป็นตำแหน่ง carry แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนผมนะครับเล่นเป็น support วันนี้เราจะไปไล่ยิงเขาบ้างหลังจากที่เรา
Okay.
support กันมาหลายตาเกินโอเคเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมนะครับผม
อยู่ข้างล่างนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็เจอเป็นเทลอนาร์แล้วก็นาคอสยีน่าโอ้โหดูแล้ว น่าจะยืนยากใช้ได้เลยตอนนี้เอ้าเดินมาก็มาผิดเลนละ เอาคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ บ้าบอ มา step แอบป่าเหมือนเดิม
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
ที่มันไม่ขยายวง โอเค ต้นเกมก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับทุกคน slow ไปไม่โดนอลิสอลิสอลิสอีกแล้ว เฮ้ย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 ชักจะกล้าเกินไปหรือเปล่าชักจะกล้าเกินไปหรือเปล่าชักจะกล้าเกินไปหรือเปล่าโอเคเขากลับไปเติมเลือด นกต้องเป็นของเราแล้วป่ะ โอเคเราได้ จัดไป กลางโดนกลางโดนกลางโดน ตายปะตายแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้า เราก็ไปปิดแล้วเราก็จะไปฆ่ามันเอ้ยโอ้โหปลาไปไหนเนี่ย
ไม่ตาย
ชิบหายละ เราฟิกฟิกฟิกไปตรงนี้ต้องได้โอเคได้หนึ่งเข้าป่าเขาต่อเข้าป่าเขาต่อ
ไร้สาระ
เอาแดงเอาแดงเหรอเอาแดงเหรอเพื่อนไปอลิสอลิสมาอลิสมาหลังโอ้ชี้หายแล้ว
เก็บไปฟาร์มมัน อ้าวไง
ลงมาอย่างนี้
อ้าวจัด
กลับไปบนกลับไปบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเขาได้นกไปแล้วสโลเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงให้สุดปลายฟ้าไล่ยิงยิงเข้าไปยิงอีกทีเดียวสวย เอาเรื่อง นะครับมาครับอลิสมาแล้วครับเรามี ulti ด้วย เราก็
เวลาผ่านไปเร็ว
กาง ulti แล้วก็อัดเขาเลยตรงนี้ให้เขาแบบ เจ็บหนักๆไปก่อน เจ็บหนักๆยิงสะท้อนป้อมไปอุ้ยโหโดน ulti สวน ยังได้อยู่
ได้เวลาเก็บข้อมูล
โอ เคกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน นี่ไงยิงไปยิงไปยิงไปโอ้ยอุ้ยลืมมีเทลอยู่ เกือบตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้กลับบ้านเลยจังหวะนี้ นะเรามีสายด่วนยิงตรงเข้าบ้านสะพานไบฟอส พูดไปเรื่อยก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เทลเข้ามาแล้ว
มาที่เขตของข้าสิ
เดี๋ยวเรารอกลาง ulti ทุกคน
เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
นี่ ulti อัดเข้าไปเลยไม่ให้เขาเข้า creep ติยิงป้อมไปเลยยิงป้อมไปเลยยิงป้อมไปเลย
โอ้โหจัด
เอาต้องได้ป้อมต้องได้ป้อมแล้วแหละต้องได้ป้อม ต้องได้ป้อมสักหน่อยแล้วอีกป้อมอีกสองที อีกทีเดียวอีกทีเดียวไม่ทันไม่ทันไม่ทันกลับก่อนกลับก่อนโอ้โห เจอมาได้ทันเวลาพอดี เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ นาคอส
กลับไปกันบ้านก่อน
โอเคเรากลับไปกันบนกันครับตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาจะสวนป้อมเราคืนละ
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
เจออลิสนี่มันน่ารำคาญจริงเฮ้ยนาคอสอยู่ป่าล่าง
โจมตี
เสือโดนปิดหลังวะ
นาครอส
เรากามกัน เฮ้ยได้นก ได้นกเท่ากับชนะ พี่บิวตายวะ ยัง โอ้ยมันโดนอะไรขนาดนี้วะ สวยสวยเพื่อนมาแล้ว ทุกคนมาทุกคนมาแล้วก็ เอายิงป้อมมันได้ไหมป้อมมันเหลือแค่300เองเนี่ย โอเคเขากลับแล้ว เราได้ป้อมเราได้ป้อมได้คนด้วยได้คนได้คนได้คนได้สองได้สองสวยครับ เอ้ยแมวแมวสแปมอยู่ นาคอสแล้วยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะทุกคน เดี๋ยวเรารอ
ง่าย
ในป้อมกันไว้อันติไปไม่ให้เขาเข้าคีป ยิงป้อมไปยิงป้อมไปทุกคนยิงป้อมไป เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ เฮ้ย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 โอ้โห แม่งลงทุกอย่าง ลงทุกอย่างที่มี หน้าที่ของเราคือดันป้อม
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ดันป้อมเฮ้ยอลิสเขาไม่กลับอลิสเขาไม่กลับหรอ เฮ้ยอลิสเขาไม่กลับเราได้บ้างติ สวยเราได้อลิสครับทุกคน แจ่มเลย แล้วเดินกลับมาแล้วเราก็ได้ป้อมด้วยแจ่มแมว อะไรอะไรอะไรหนูโอ้ยฟิกฟิกเอาฟิกเราฟิกหนี step หนึ่งสวยตามต่อตามต่อฟิกไปยิงฟิกไปยิงสวยครับสวยครับ ต่อเลยครับเราป้อมล่างต่อครับยาวๆครับผม ยาวๆไป มันออก item เซตนี้แล้วมันยิงแรงเฮ้ยแม่มันยิงเร็วมากเลย ดาบสายฟ้า แต่มันก็ ถ้าเจอแท้งหนาๆนี่มันก็ไม่ไหวนะทุกคน
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคเราโซนไว้อุ้ยอลิสโอ้โหอลิสโดน 2-3 นัด ถือว่าเจ็บหนักใช้ได้ เราจะ ไปแย่ง buff ฟ้าของเขาก่อน <laughs> เพราะว่าเรามานาจะหมด
ชีวิตของข้า
เฮ้ยใครโดนอะ
5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือความลิขิตล้วน
ชิบหายชิบหาย เฮ้ยเอาหรือว่าเราจะ
ข้อมูล
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ยีน่ายีน่ายีน่าโอ้โหมันลำกลับมาทางนี้ โอเค จัดปะ เราก็เอา dark เลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห ulti แรงจังวะ เมียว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 
ป้อมเลนมังกรของเรา
นาคอสนาคอสนาคอสโดนนาคอสแตกครับนาคอสแตกกันวันนี้ สวยสวย ใจเย็นเทลใจเย็นเทล เทลเทล โอ้ยต้อง flick ออกมาก่อนไม่งั้นยืนไม่ไหว โอ้โหมันอะไรกันนักหนาเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันจะแรงเกินไปปะ เฮ้ยยีน่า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 เข้ามาโอ้ ยิงไม่เข้าเลย เอ้ยเอาเรื่อง เกือบตายไปเมื่อกี้ โอเคครับเพื่อนเราโดนข้างบนเพื่อนเราโดนข้างบนเรากำลังไปซ้อนอยู่
เอง
เรากำลังไปซ้อน เราปิดอลิสเรา slow อลิสแล้วเรา ยิงอลิสยิงอลิสยิงอลิสมีเทลสวยเราเอาข้างหลังก่อนสวยครับ3ตัว3ตัวติดเรียบร้อย3ตัว ulti อัด ulti อัดยิงไปยิงไปโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยยังไม่กลับยังไม่อยากกลับบ้าน <laughs> เรียกโลได้ปะ โอเค สวยงามสวยงาม โอ้ซิลิก้ามันยิงนอกป้อมได้นี่หว่าได้แบบนิดเดียว เดี๋ยวเราดันยาวเลยทุกคนจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้อิกกี้อิกกี้อิกกี้เดินลึกอิกกี้เดินลึกอิกกี้ตายปะไม่ตายเหลือนิดเดียว เอเรายังได้ป้อมอยู่นาคอสพุ่งมานาคอสพุ่งมายังไงเอาป้อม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 เอาป้อมอย่างเดียวเอาป้อมอย่างเดียวสวยครับ เราดันกลางต่อ เรามีป้อมแล้ว เรามีป้อมแล้วยีน่ายังไม่เกิดโซนไปเราโซนนาคอสฟิกออกมาเอ้ากูฟิกเข้าไปข้างในทำไมเนี่ย แลกไปเลย เฮียกูฟิกเข้าไปในกำแพงทำไม ฟิกผิดทางฟิกผิดชีวิตเปลี่ยนเฮ้ยเอาเรื่องมา เอมิลี่เราแลกไป2ตัวนะครับเอ้ย3ตัว triple kill เราอยากได้ป้อมล่างมาก วาง trap ปิดไว้ก่อน แล้วเราก็กาง ulti ตรงนี้เอ้ยโอ้โหเขา ulti สวนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยยีน่ามาอีกแล้วโอ้โห เอาละครับตอนนี้รูปเกมอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยเราอาจจะแพ้ได้ เราต้องกันบ้านก่อนโอเคโอเคอลิตายอลิตายสวยครับอลิตาย โอเคอลิตายหนึ่งอลิตายหนึ่งเขาดักป่าเข้า dark เข้า dark
ระวัง Dark Slayer
เฮ้ยเขาตี dark ตายปะวะ ชิบหายแล้วเราเดินผ่านในนี่หมดเลยทุกคนเอ้ย เราจะเอาเทลได้เราเอาเทลได้ปะสวยเทลตายครับ ฟิกยิงนาคอสฟิกยิงนาคอสอีกทีเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดันกลางเราดันกลางเราดันกลาง โอเคโอเคทุกคน เราต้องรวมไปเอา dark ตรงนู้นก่อนนะครับตอนนี้
ไม่ใช่เรื่องง่าย
เขาเสียจังหวะแล้วสวย เฮ้ยมัน legendary ไปแล้วว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตี dark ได้ไหม ผมวาง trap ไว้ข้างนอกก่อนแล้วกัน ช็อตนี้ เขาเข้าแน่ เขาเข้าแน่ไม่เป็นไร ulti ulti อัด ulti อัด ulti อัดสวยครับสวยครับสวยครับจังหวะนี้สวยครับเขาตาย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 ทุกคน โอเคเราดันกลางเลย จัดว่าแจ่มจอดนี้จัดว่าแจ่มเรามีดูดเลือดใหญ่ด้วยแต่เราจะได้ใช้ป่าวะ อิกกี้ เขาเหลืออียีน่านะเราไม่ไหววะยีน่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนเกิดก่อนดีกว่า เฮ้ยอลิสช็อตนี้สวยครับ เรา ulti เรากลาง ulti ไปเลย อย่าไปห่วง ulti เพราะว่า15วิเอง เราจะดันกลางเราดันกลางทุกคน รอเราเขาล้วงถึงเขาล้วงถึงโอ้โหไม่ไหวจริง damage แรงมาก ยีน่าแบบแรงแบบแรงแรงโอ้โหอย่าบอกนะว่าคนเดียวจะเก็บหมด สวยครับยีน่าเกิดครับ หันกลับไปยก ยกสวยครับ โอเคเอมิลี่น่าจะเก็บได้สวยครับน่าจะจบแล้วแหละตานี้
ดีมาก
โอเคตอนนี้ได้ลงแต่ว่า ผมว่าน่าจะได้แค่เหรียญเงินปะ ตอนนี้น่าจะได้เหรียญเงินนะเพราะว่าเราโดนล้วงแบบตายไป7อะทุกคนยับยับเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เรียบร้อยชนะแบบ ใสๆนะแต่ว่าผมโดนล้วงบ่อยมากยีน่าเขาแรงแบบแรงจริงๆอะแรงแบบเข้ามาป่าทีเดียวคือแบบกลับบ้านนอน <laughs> โอเค MVP แต่ว่าอาจจะไม่ติดเหรียญเฮ้ยยังได้เหรียญทองอยู่เอาเรื่อง ทีมเรานี่มันโหดสุดยอดจริงๆก็13ตัวนะครับตาย7ตาย7 <laughs> แล้วก็ support ไป9เนาะโอเค ครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบด้วยนะครับก็ใครตามมาจากคลิป short นะฝากกด Subscribe หรือว่ากดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย